จ้าจะมาตอบคำถามเม้นนี้นะคะ เอ่อ ฮันนี่พัดสอนหน้าคล้ายฮันนี่ศรีอีสานจ้าพนออืมขอบคุณค่ะ อันนี้ก็ อันนี้ก็จะมาย้อน ย้อนอ่าย้อนความหลังตั้งแต่สมัยฮันนี่น้อยเนี่ย เป็นเด็กเข้าวงการโชว์ใหม่ๆเนาะ ฮันนี่น้อยเนี่ยโชว์ตั้งแต่เป็นนางโชว์ตั้งแต่อายุสิบห้า คือพูดให้ฟังเลยว่าตอนช่วงเป็นเด็กหนูเรียนไม่จบ หนูมาเรียนตอนประมาณ มาเรียนตอนมาเรียนจบปริญมาเรียนจบเอ่อชั้นมาเรียนชั้นสูงอะค่ะชั้นชั้นอนุปริญญาตอนประมาณสัก อายุยี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนะคะ แต่ว่าตอนสิบสิบห้านี่คือหนูออกจากโรงเรียนเลยแล้วหนูก็ไปสมัครงานโชว์ไปทำงานโชว์ ซึ่งหนูไปโชว์อยู่คณะไหนก็มีแต่คนบอกว่าหนูอะหน้าคล้ายแม่ฮันนี่ภัสสรค่ะ และรุ่นพี่ก็จะชอบสืบชอบถามตอนนั้น เอ่อ หนูช่วงหนูอายุสิบแปดเนาะหนูก็แปลงเพศแปลงอะไรหมดแล้ว ก็มีแต่คนถามว่า หนู อายุเท่าไหร่แล้วลูกหนูก็บอกว่า อายุสิบแปดค่ะ คือตอนนั้นเราเป็นเด็กอะเนาะ เอ่อ มีมีนมหรือยัง ก็บอกว่ามีแล้วค่ะ อืม แต่รุ่นพี่ที่ถามคือเขายังไม่ได้แปลงเพศนะ แต่เขาถามอืมนะ แล้ว มีจิ๋มหรือยัง อ๋อมีแล้วค่ะ จิ๋มก็ทำแล้วทำนมทำจิ๋มแล้วค่ะ รุ่นพี่คนนั้นเขายังไม่ได้แปลงเพศคนที่เขาถามนะเขาก็เลยทำหน้าแบบ อะไรนะอายุสิบแปดมีจิ๋มมีนมแล้วเหรอตอนสมัยนั้นคือแบบ มันไม่ได้หาเงินทำกันได้ง่าย ๆนะคะ มันก็ทำหาเงินทำยากนะคะ ตอนนั้นน่ะ แล้วฮันนี่น้อยปัจจุบันเนี้ยอายุสามสิบแปดจะเข้าสามสิบเก้าแล้วค่ะ ไม่ได้ซีเรียสอะไรไม่ได้อะไรใครจะเหมือนอะไร ใครจะเป็นอะไรคือหนูไม่ได้ต่อต้านเลยนะคะ หนูยินดีกับทุกคนค่ะ อยากให้เข้าใจตรงนี้ด้วย แล้วก็ขอบคุณสำหรับเม้นต์นี้นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆท่านค่ะ ที่เข้ามาติดตามเข้ามาพูดคุยค่ะ ขอบคุณเด้อขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่มารู้จักกันค่ะ